บอกว่าเมื่อกี้ที่ถามพี่ฟ้าว่าชอบกินนมไหมอะชอบโอ้ยิ่งนมใหญ่ๆอะไรเงี้ยยิ่งชอบเลย
นมชอบเป็นนมแบบแนวไหน
สัก10มันพูดได้ไหมล่ะ
ได้อยู่แล้วมันประมาณไหนทำมือ
ลิ้นมันรัวพอรอเรือมันเยอะแล้วมัน
ลิ้นแสดงว่าลิ้นไม่ดีเท่าพี่ ว่าไม่ค่อย เป็นลดผม ร่วงนะคะเร่งผมยาว มันจะขึ้นเฉพาะเวลามันร้อนหรือเวลามัน
Dirty mind, dirty mind, dirty mind, dirty mind. มันอะไรคะ
มันเหนื่อยค่ะ
แล้วทำอะไรต้องเหนื่อยกับมือ
มันต้องใช้แรงแขนเยอะๆอะไรเงี้ยนิดนึง
Dirty mind, dirty mind.
ได้ดูหิมะแล้ว รักเราอ่ะไม่เจ็บหัวใจหรอกเจ็บอย่างอื่นมากกว่า เธอแล้วว่าเรากลัวเธอ